สวัสดีเพื่อนนักถักทุกท่านนะคะ พบกับคุณป้าพาถักในช่องฮอมโครเชต์อีกเช่นเดิม ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม คลิปนี้คุณป้าได้นำกระโปรงเด็ก เป็นแบบชั้นๆแบบนี้มาฝากนะคะ วิธีการทำนี่เราจะถักชั้นข้างในก่อนนะคะ เราจะถักตัวข้างในก่อน เสร็จแล้วก็มาถักระบายลายรอบๆชิ้นงาน ช่วงเอวนี่จะเป็นแบบผูกค่ะ ผูก ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ ไหมที่คุณป้าใช้ทำคุณป้าใช้ไหมเบอร์ 20 แล้วก็เข็มเบอร์ 2 นะคะ แต่เพื่อนๆต้องการหรือถนัดไหมหรือเข็มแบบไหนก็ทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ เราจะเริ่มงานด้วยการถักโซ่ถักโซ่แบบนี้ไป 159 โซ่ แล้วเราก็จะรวบห่วงเป็นวงกลม พอเราถักโซ่ได้ครบ 159 โซ่แล้ว เราจะรวบห่วงเป็นวงกลมเราจะรูดแบบนี้นะคะ การงานพลิก แล้วเราก็รวบห่วงแบบนี้ ขึ้นต้นโซ่ 5 ข้ามไป2โซ่นะคะ พันหนึ่งครั้งตรงโซ่ที่3 โซ่2 ข้ามไป2โซ่ พันหนึ่งครั้งตรงช่องที่3 ตรงโซ่ที่3 โซ่2นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปให้ครบแถวเลยเราก็จะครบ1แถวแล้วนะคะ ตอนที่ครบแถวนี้ต้องดูให้ดีนะคะ อย่าให้งานพลิก เราจะรวบห่วงกับหลักแรกนะคะ ตรงโซ่3จะต้องดูนะคะไม่ให้งานพลิก จะได้แบบนี้ค่ะ นับดูจะได้มีอยู่53ช่องนะคะ ตรงนี้จะมีอยู่53ช่อง แถวต่อไป เราจะขึ้นต้นโซ่5เหมือนเดิม แล้วก็พัน1ครั้งตรงหลัก เราจะถักแบบนี้ไป15แถว เพราะว่าตอนขึ้นต้นกับลงท้ายก็จะเหมือนเดิมค่ะ ถักแบบนี้ไป15แถวเดี๋ยวเรามาดูแถวที่16นะคะ เราก็ถักมาถึง15แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูแถวที่16เราจะถักช่องทึบ1ช่องโปร่ง3ช่อง ทึบก็คือ ถักใน1ช่องนี้4หลัก นี่คือช่องทึบ ต่อไปเราจะถักช่องโปร่ง ช่องโปร่งก็โซ่2แล้วพัน1ครั้งแบบนี้นะคะ ในแถวนี้ เราจะถักช่องทึบ1ช่อง ช่องโปร่ง3ช่อง ไปจนจบแถวเลย แบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถวเลย เราก็ถักมาถึงจะจบแถวแล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ มาดูตอนที่จะจบแถวมันจะมี ช่องโปร่ง3แล้วก็จะมีอีก1ช่อง ให้เพื่อนๆถักทึบไปเลยค่ะ แล้วก็รวบกับหลักแรก ตรงนี้ก็จะมีทึบอยู่2ช่อง แถวต่อไป เราจะถัก ทึบทั้งแถวเลยนะคะ ขึ้นต้นโซ่3พันหนึ่งครั้งไปทุกหลักเลย แบบนี้นะคะ เราจะถักทึบแบบนี้ไปตลอดแถว แถวทึบนี่จะมีอยู่3แถวนะคะ ให้เพื่อนๆถักไปเลยค่ะ3แถว แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอครบ3แถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกัน ค่ะ พอเราถักได้ครบ ทึบ3แถวแบบนี้แล้วแถวต่อไป เราจะ ถักเป็นช่อง ถักทึบไป5ครั้ง พันหนึ่งครั้ง5หลักนะคะ พันหนึ่งครั้ง5หลักทั้งโซ่ ต่อไปโซ่2ข้าม2หลัก พันหนึ่งครั้งตรงหลักที่3ก็พันไปอีก5หลัก เพราะว่าตรงนี้เราจะเอาไว้ร้อยสายเอว ถักให้ครบแถวเลยนะคะ จะได้แบบนี้ถักให้ครบแถวเลย เราก็มาถึงจะจบแถวแล้ว มาดูตรงที่จบแถวจะมี ช่องโปร่งหนึ่งแล้วก็ ถักทึบไปเลยนะคะ ถักทึบแล้วก็รวบกับหลักแรกแบบนี้เลยนะคะ จบแถวจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูแถวต่อไปกันเลย แถวต่อไปโซ่หนึ่ง ถัก X ทุกหลัก ถัก X หรือคอทอทุกหลักเลยนะคะ ถักให้ครบแถวเลย เราก็ถักครบแถวแล้ว แถวต่อไปจะเป็นลายริม เป็นแถวสุดท้ายแล้ว พอเราโซ่หนึ่งถัก X โซ่สอง ถัก X ลงตรงช่องเดิม ข้ามหนึ่งหลัก มาถัก X โซ่สอง ถัก X ลงตรงช่องเดิม ทำแบบนี้ทั้งแถวนะคะ ข้ามหนึ่งหลักถัก X โซ่สอง X ลงตรงช่องเดิม แบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงาน ตัวข้างในของกระโปรงนะคะ เราก็ครบแถวแล้วเราตัดได้เลย ตัดได้แล้วเก็บได้ให้เรียบร้อย ใช้เข็มสอยเก็บก็ได้นะคะ จะได้งานตัวในแบบนี้ นี่จะเป็นเอว เดี๋ยวเราจะใช้เชือกร้อยสายนี้นะคะ ตรงช่อง เดี๋ยวเรามาถักสาย ร้อยตรงเอวกัน เราจะถักเชือกร้อยตรงเอวแบบนี้กันนะคะ ถักโซ่ ความยาวตามต้องการเลยค่ะ กะประมาณว่าเราผูกโบได้นะคะ แบบนี้นะคะ เอาตาม ความต้องการของเพื่อนๆเลยค่ะว่ากระโปรง เอวจะขนาดไหน ถักโซ่แล้วก็ถัก พันหนึ่งครั้งธรรมดาค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูนะคะ สมมติว่าเราถักโซ่ได้ความ ยาวตามต้องการแล้ว เราขึ้นต้นโซ่หนึ่ง เลื่อนห่วง ตัวที่สองเราจะถัก X ถัก X ไป2หลัก ต่อไปถัก T 2หลัก เสร็จแล้วเราจะถักพันหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้งธรรมดานี่ค่ะ ไปทั้งแถวเลย แล้วพอเรามาถึง ที่ถัก แบบนี้เพราะว่าเราจะได้ใช้ สอดในนี้นะคะ จะได้ง่ายเนาะ พอมาถึงใกล้จะจบแถวเราก็เหลือไว้ ถักที2 x 2แล้วก็เลื่อนห่วงแล้วก็จบเลยนะคะ ก็ถักแบบ ที่เราขึ้นต้นนี่ก็ได้ สายร้อยแล้วนะคะร้อยเอวกระโปรงเนาะ ค่ะคลิปนี้คุณป้าก็ขอจบ คลิปไว้เท่านี้เดี๋ยวคลิปที่2เราจะมาต่อการถักลายรอบกระโปรงนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกับคุณป้าในคลิปที่2นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ